สวัสดีสวัสดีท่านผู้ดูที่เคารพทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมเนี่ยเพราะว่าผมมีเซลจาก Channel9นะครับวันนี้อยู่เกม HOK กันกับตัวละคร NCO นั่นเองนะครับผม Alessio นะแต่ผมจะเรียกว่า NCO นะมันเรียกสนุกดีนะครับผมวันนี้ขอยิงปิดฉากได้ไปครับผมปึ้งตัวแตกไปดิ แล้วป่าเราก็เสียเหมือนกันครับผมโอ้โห เขาได้ป่าเราได้โลพอนะเหมือนว่าจะไม่คุ้มเลย <laughs> เดี๋ยวนะแป๊บนึงคลิปมาพอดีผมไม่กลับดีกว่า ตัว Alessio นี่เป็นตัว carry ที่เล่นสนุกมากนะทุกคนโดยเฉพาะ skill 2เขาเล่นแล้วก็โดดยิงแบบสะใจมากนะถ้าเกิด damage เรา full นี่คือยิง carry ลำบากนี่คือตัวแตะนะผม แล้วก็เสียของเขาคือยิงแทงเข้าลำบากมากนะทุกคน ถ้าเกิดเจอแทงเยอะๆนี่ผมแนะนำเลยว่าเล่นตัวอื่นเถอะครับ <laughs> คือผมไม่ได้คิดนะคือมันเบามากนะถ้าเกิดเจอกับแทงอ่ะ โดยเฉพาะถ้าเจอของอัตตานี่คือแทบแพ้ 100% นะคนคือยิงมันไม่เข้าอ่ะ คืออัตตาที่โอเคมันเถื่อนมากนะทุกคนผมอยากคิดสภาพถ้าเกิดฟอร์เรนเข้ามาในเกมนี้นะ น่าจะเถื่อนจริงว่ะทุกคนถ้าฟอร์เรนเข้ามาจริงๆอ่ะ จังหวะนี้มันจะมีประเด็นนะคนแต่ว่าเราเข้าไปได้นะเขามีอเลเตอร์นะเขาจะจับเราได้ ผมขอตีโน้ตก่อนแล้วกัน ดูเหมือนว่าเพื่อนเราอยากจะบวกนะครับผมโอเคผมมาเพื่อนก่อนนะครับจังหวะนี้อเลเตอร์แหลมเข้าไปจังหวะนี้ยิงไปผม ulti ปึ้ง แล้วก็อย่าบอกว่าจะรอดเพื่อน flicker ปึ้งเรียบร้อยได้แค่ตัวเดียวเองว่ะเสียดายว่ะ มันใช้ flicker นะทุกคนไม่ใช่มันกด skill 2นะตัวจวนเมื่อกี้อ่ะ ตั้งใจพลาด 100% นะผมเลยสู้มันยากนะ แล้วผมเล่นคือ rank Plat นะทุกคนมันเลยดู draft ตัวละครไม่ได้นะว่าทีมเขาเล่นตัวอะไรนะก็ถือว่าบอกว่า rank นี้คือมันตึงมือจริงนะทุกคนนะตายไหมผมไม่ตายวะ แต่ว่าเราว่ากิลเดอร์เราน่าจะเก็บได้ทุกคนเอาเลยเพื่อน ซึ่งปึ้งเรียบร้อยก็อยู่ skill 2เลย <laughs> โอเคตัวนี้ชื่อว่าเก่าหรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตัวของกิลเดอร์ชื่ออะไรว่าอะไรผมก็ยังจำชื่อตัวละครได้ไม่หมดนะ นี่หน่วยว่าจะไม่สีทีเรายิงไม่ค่อยเข้าหรอกผมกลับเติมมาก็เติมเพื่อนก่อนนะกัน เลยเติมพอดีเราไม่อยากเสี่ยงเขาเท่าไหร่นะ จังหวะนี้เรามาท้าทายเพื่อนเก่าของเรานะผมมาเลยเพื่อนมาเรียกกันหน่อยไหม <laughs> ผมบอกแล้วว่าผมเข้าได้ครับผม แต่ว่าตอนนี้หน่วยมันจะมีไฟที่มังกรนะ เรามาแจ้งดีกว่าครับผมเพื่อเราจะ damage ได้นะ นี่มันว่าเขาจะอยู่กัน3คนเราอยู่กัน3คนแต่เมื่อกี้เราโดดไปครับผมรับจับแล้วจากนี้ผมยิงฟรีแล้วกันนี่ไปเขาว่ายิงโน carry นะผมอันนี้เขา skill 2มาดีแต่ skill 2น่าจะหมดแล้วผมยิงไปเรียบร้อยครับได้หนึ่งตัว ตามขึ้นไปนะแต่ว่าผมไม่ได้ว่ะป่าเราตายว่ะแล้วผมน่าจะได้ลงเขานะ ยิงมาก่อนยิงมาก่อน ผมไม่ได้ว่ะ ไม่ผมขาดแค่นั้นแหละแต่แถมลมเขาเลือดเยอะด้วยมันจะเอา damage เราแต่แบบว่าเพื่อน <laughs> โอเคเนี่ยเราให้ mage นะ mage เราเป็นตัวที่ใช้ mana เยอะนะ โอ้โหเมื่อกี้ผมก็เกือบลากเพื่อนไม่ได้นะ <laughs> บอกจะให้เข้าแต่ว่าตีเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แล้วเมื่อกี้ mage ไม่ได้นะ mage น่าจะหัวร้อนนะทุกคนโอ้โหผมก็ตีเร็วเกินแต่เราก็เร็วซะด้วยอ่ะ โอเคผมขอตีเลยแล้วกันแต่วันนี้ตัวของลิเตอร์เข้ามากันบ้านนะ ผมขอตีบ้านแล้วกันตอนนี้เขา4 นาทีแล้ว ไม่ใช่นาทีที่5ต่างหากแล้วเดี๋ยวมาได้ป้อมมาครับผม เอาละจังหวะนี้เราลุยเลยกันครับผมเราเล่นเกมลุกเลย เหมือนว่าจะมีคนมาปิดแล้วนะหรือเปล่าวะ โอเคผมว่าเราน่าจะได้ป้อมนี้อยู่นะถ้าเกิดไม่มีคนมาปิด ตอนนี้เกามาข้างหลังมาด้านข้างนะ ผมขอยิงไปแล้วกันไม่ตุยว่ะโอ้โหนิดเดียวเสียดายว่ะแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ใช้อยู่แล้วนี่ผมบีแจงเข้ามานะผม flicker ปุ๊บออกมาเลยแล้วกันเอาขี่รอดครับผมรอด2รอด2โอเคน่าจะได้นะผมเราถอยกันนะเพราะว่า เราก็จ่ายเขาเจ็บหนักกันนะ ผมขอไปเคลียร์กลางกันแล้วกัน มันเลเตอร์จะไม่กลับในวันนี้ผมขอยิงนะกันโอ้โหโดนจับโอ้โหไปรอนมาจังหวะนี้ ลาก่อนเพื่อน love มากันครับเมื่อกี้โดนไมลอนทุบกระบาลแตกไปนะแต่ว่าป่าเราเก็บมาได้ครับผมเก็บเข้ามาได้นะ โอเค ขอหาเงินครับผมช่วงนี้รู้สึกว่ายังจนๆอยู่นะอย่างอีก600ได้ซื้อสตรีนะ โอเค ไม่ว่าเลนล่างจะยังไม่มีใครมานะผมก็ขอ skill ล่างแล้วกันจังหวะนี้เจอเพื่อนเก่าผมจังหวะนี้ยิงเท่าไรไปปึ้งโอ้โหก็กด skill แล้วเขาแปะ ulti ไปโอ้โหแปะคลิปเนี่ยขนาดเขาแปะคลิปผมยังเกือบตายเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไงยังเพื่อนอ้าวไอ้เชี่ยมันอยู่กัน3ตัวโอ้โหจังหวะนี้ผมไม่น่าพลาดว่ะ โอ้โหถ้าพี่ถ้าจะมาทั้งตัวขนาดนี้พี่ยกมาทั้งขบวนเถอะครับโอ้โห นั่นแค่นี้เข้ามาอยู่นะมันโผล่มา3ตัวอย่างนี้ ไอ้เชเวนเอ้ยผมขอข้ามมาแล้วกันนะ <laughs> เมื่อกี้คืออยู่กันเป็นหมู่บ้านเลยนะเมื่อกี้อะดงนึงอะ3ตัวทุกคนคิดดู <laughs> โอ้โห ไอ้นั่นพี่บ่าว โอ้โหป้อมหน้าเสียมาเลยทุกคนแต่วันนี้เราต้องเสี่ยงแล้วดวงแล้วนะโอ้โหมันยังไม่แตกอีก นิดเดียวค่ะทุกคนตีหน่อยเพื่อนเดี๋ยวตอนนี้อลิเตอร์เข้ามานะ อ่าฮะจับเพื่อนกูแล้วมึงเจอกูลอยเลยยิงสแต็ปไปไหมไม่แตกอีกเหรอโอ้โห เอาอย่างห้าวพี่ชายห้าวอ่ะพี่ห้าวอ่ะห้าวก็ดับไปพี่ชาย อยู่ไม่รู้จะกลับอ่ะกูก็เหมือนกัน <laughs> กลับตายอีกแล้วไม่ล่ะกลับดีกว่าทุกคน เราน่าอาจจะเสียกลางหรือเปล่าวะ ฟีงเราอยู่ล่างใช่ไหม อ๋อฟางเชื่อฟางนะโอเคฟางเราเก็บเบียนเข้ามาได้นะ ปลาเราเก็บเบียนเข้ามาได้ ตอนนี้เหมือนเราจะอยู่เลนบนหรือเปล่านะกูว่าละอลีเก่ากูมาแล้วพี่ชายใจเย็นพี่เฮ้ยคุณพี่ชายดีนะมันไม่เข้ามาครับผม ให้เมื่อกี้อยู่ต่อผมว่าผมตัวแตกนะเมื่อกี้อะ โอเคครับผมเข้าเวทป่าเราไปนะไม่รู้ว่าเขาได้ฟ้าเราไปหรือเปล่า โอเคครับ เพิ่งกลับไปผมเพิ่งกลับมาเมื่อกี้แล้วผมต้องกลับบ้านมาเติมเลือดอีกอะ <laughs> อะไรเนี่ยทุกคน โอเค แต่วันนี้เราไปลุยต่อทุกคนดูเหมือนว่า เงินของเราจะตังเขานิดนึงนะเวลาเงิน5,800เงินโคตรเยอะเลย แต่ว่าป่าเราเก็บเอาจริงมาได้ครับผมเก็บตัวของดาร์กมาได้นะ เราขอตีวูป่าแล้วกันทุกคนขอเก็บวูป่าก่อนแล้วกันโอเค โอเคมันเจอเดเตอร์อยู่หน้าเรานะแต่เราไม่น่าได้ตัวนี้อ่ะโอ้โหไม่งั้นโดนลาดอีก รันทดเกินตอนนี้ผม <laughs> แต่ไม่ครับผมเราเชื่อมั่นใน carry ของตัวเรานะเราเชื่อมั่นในตัวเองนะแต่ว่าตอนนี้ขอยิงป้อมให้ผมฟรีปึ้งไปก่อนนะวันนี้ขอยิงให้ตายหลวงพ่อก่อนนะผมหลวงพ่อสมัยหนุ่มๆนะ ดูเหมือนหลวงพ่อจะห้าวนะโอ้เดี๋ยวหลวงพ่อใจเย็นหลวงพ่อโอ้โหหลวงพ่อมึงเกินไปหลวงพ่อโอ้โหเชี่ยหลวงพ่อโคตรแรงทุกคน โอ้เกือบผมตัวแตกถ้าเกิดเพื่อนไม่มาซ้อนผมน่าจะตัวแตกนะเมื่อกี้อะโอ้โหหลวงพ่อ ดีแล้วที่หลวงพ่อบวชนะใน ROV นะ <laughs> ถ้าหลวงพ่อสมัยหนุ่มๆผมว่าไม่น่ารอดนะแม่งหลวงพ่อโคตรแรงเลย โอเคป่าเราเก่งนะเนี่ย ป่าเราเก็บสจอมได้นะคนโคตรดีอ่ะป่าเก็บเคลีมาได้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีประเด็นเลยนะเขาตาย2ตัวด้วยแหละ แล้วเขาจะขึ้นเป็นของแล้วนะ เป็นไอจะขึ้นเป็นถุงมือเกราะหรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะไอถุงมือเกราะที่คล้ายๆล็อกเชิญอาวีอ่ะ ผมก็ไม่เล่นนะผมกำลังศึกษา meta ของ HOK นะทุกคนกำลังศึกษาพวก item อยู่นะตัวละครเนี่ย คือผมต้องปรับตัวเยอะเลยนะในการเล่น HOK ครั้งนี้อ่ะ โอเค ต้องใช้วิชาแบบมโหฬารกาทุกคนปรับตัวไปเรื่อยๆ แต่ <laughs> ตอนนี้เลยบนเราโดน2ตัวนะจังหวะนี้เราต้องรีบโถมกลางนะทุกคน ผมเชื่อว่าต้าเราน่าจะไหวหรือเปล่าพูดไม่น่าไหวไปช่วยเพื่อนดีกว่าวะ อาตาน่าจะ skill มาแล้วนะทุกคนที่พอผมจะช่วยการแล้วป่าเราน่าจะไหวอยู่นะ จังหวะนี้ผมน่าจะเก็บได้หมดนะทุกคนยิงไปโอ้โหเพื่อนตายโอ้โหไม่ได้รักเพื่อนเลยป่ะ เพื่อนใน damage แรงเกินนะเพื่อนเอามาเรามาอย่ามาลาดหน่อยอะแต่วันนี้เราต้องช่วยโอ้โหฟินิกโอ้โห นี่กูปล่อยเพื่อนตายทั้งเราได้ไงวะเนี่ยแต่วันนี้เราไล่ยิงนะครับผมขมวด damage แล้วล่ะ พิกเกอร์มันยิงนะผมตัวแตกไปดิ โอเคเพื่อนเราท้ายหมดแล้วนะจังหวะนี้เราต้องรีบเก็บงานให้เพื่อนนะผมเรียบร้อยได้ double kill มานะจังหวะนี้ คือตอนนี้คืออัตตารอด skill หมดแล้วทุกคนแล้วอัตตาเรารอดด้วยคือว่าคุ้มอยู่นะ ถ้าป่าเราตายในตอนแรกกับใครวะเมื่อกี้ผมก็ลืมละ <laughs> โอเคถือว่าคุ้มอยู่ครับเกมนี้นะผมได้มา kill มาเพิ่มตั้ง3 kill นะเมื่อกี้ไม่ได้2 kill หรือเปล่าวะช่างมัน <laughs> ผมคิดว่าตอนนี้เราทำดีกว่านะทุกคนตอนนี้มีคนมาเจอทุกคนมีหลวงพ่อมาเจอนะเดี๋ยวหลวงพ่อดูคนเดียวนี้หลวงพ่อเกินไปไหมพี่หลวงพ่อรู้ก่อนว่าผมมันเกินมากี่คนอ่ะ3คนนะพี่ยาชายแต่วันนี้เขาเหมือนป่าเขาจะห้าวนะแต่วันนี้เราเตรียมมาเตะได้ผมแต่วันนี้ยิงไปโอ้โหระยะไม่ถึงปึ้งตัวแตกเรียบร้อยเสือมาผมจังหวะนี้ legendary ผมรอเขาจะมาแต่ผมรอ skill ผมคุยก่อนแล้วผมขอตีฟ้าเล่นก่อนนะ เพื่อนถอยมาได้ไหมเพื่อน ตายื้อตายื้อโคตรนานเลยอะทุกคนต้องไปรับตาแล้วเปล่า รับได้ไหมวะได้ไหมวะ โอ้โหไม่ได้ว่ะตาตายก่อน แต่เราจะหมด skill แล้วเปล่าวะผมขอลองดูก่อนแล้วกันลองเสี่ยงดูก่อนนะ เหมือนว่าเราจะเปิดเอามังไอเอา Dark Slayer นะทุกคนแต่ว่าเขาน่าอยู่ในพุ่มหรือเปล่า ไม่อยู่อ่ะเออเขาไปแล้ววะไม่ไปแล้วมั้ง โอเคครับ อีก300เราจะดูเลือดนะ380 บาท ใกล้ได้แล้วทุกคนเรื่องมันก็เรื่องง่ายละเกมนี้ นี่เพราะน่าจะไม่แดงนะเพราะเพื่อป่าไม่น่าจะแดงหรือเปล่า มั้งนะ โอเคผมโอ้โหตอนนี้ฟีนิกซ์เราได้ปะวะแต่ผมเจอเลเตอร์คู่หลีกเก่าผมขอยิงแต่ว่าหลวงพ่อเข้ามาผมก็ยิงก่อนแล้วกันยิงขู่ไปก่อนแต่ว่าตอนนี้ป่าเขาจะมารวบผมในจังหวะนี้เขาเป็นรวบตัวของเราแต่เราก็ได้ยิงเพื่อจังหวะนี้โดนยิงไปปึ้งปึ้งปึ้งตัวแตกไปครับผมจังหวะนี้ damage แสดงว่าทุกคนเดี๋ยวผมขอปล่อยก่อนนะปล่อยล่างไปผมไปปล่อยบนไปบน เพราะเหมือนว่าฟีนิกซ์เราจะแพ้บอลนะ โอเควันนี้คือเราคุมเลนล่างได้สบายแล้วทุกคนเขาตายไป3ตัวเลยนะ เหลือตัวของไมลอนนะตอนนี้กับใครอีกคนหนึ่งอ่ะ อ๋อแล้วตัวของอเลเตอร์นะเมื่อกี้เฟนตกหรือเปล่าวะ โอเค เหมือนว่า แต่ว่าตัวนี้โอ้โหดูมันเข้าเอาความมั่นใจหน่อยนะครับผมจังหวะนี้ตัวแตกไปครับผมปึ้งเรียบร้อยยิงฟรีจังหวะนี้เพื่อนเข้าให้สวยมากครับตอนนี้ผม เราแค่ยิงนะครับผม double kill มาหนึ่งตัวจังหวะนี้เอาไงต่อครับผม โอ้ยพ่อไม่อีกครับผมจะขอยิงเลยโอ้โหนั่น2,000 2,000 2,000ปึ้งเข้าไปยิงตายไหมได้มา3 kill หรือเปล่าวะ สวย triple kill จังหวะนี้ quad kill มาไหม quad kill ไหม quad kill quad kill quad kill ตัวแตกมาจังหวะนี้ quad kill ไหมไม่กล้าครับผมจังหวะนี้ pentakill ครับผม5 kill นะผมจังหวะนี้ จบเกมมาได้อย่างสวยงามนะคนจังหวะนี้ยิงแล้วผมยิงฟรีเลยจังหวะนี้ยิงฟรีเลยเรียบร้อยครับผม ถ้าอย่างสวยงามครับเกมนี้นะบอกเลยว่าเกมนี้ก็คือชิลมากนะทุกคน คือเพื่อนเล่นเก่งมากอะเกมนี้ ดูคนที่หน้าถูกคนเลยครับผมไปกันเลย ก่อนคะแนน MVP ไปที่สกอร์19-2แล้วก็ assist ไป3นี่นะผมบอกเลยว่าเพื่อนร่วมทีมคือชงได้ดีมากนะผมทุกคนคือเล่นเก่งจริงนะผมบอกเลยว่ากดไลค์เลยนะทุกคนเก่งมากเลยเพื่อนร่วมทีมเรานะ บอกว่าตัวของ Alessio เป็นตัวละครที่เล่นสนุกมากนะผมคือ damage คือสะใจมากเลยถ้าเกิดว่าเกิดมาถ้าเกิดไม่มีตัวแท้งเนี่ยบอกเลยว่าตัวของพี่แกคือเล่นมันมากนะผมโอเควันนี้ผมขอสวัสดีคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย